สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนค่ะ วันนี้เล่นกับน้องยูโรอย่างเดียว พี่ยูโร เพราะตัวแสบหลับ คนอื่นไปโรงเรียนหมด ฮะ เหลือคนเดียวชอบเล่นตากแดดหน่อยนะ เข็นรถอยู่นั่นแหละ เออ มาอย่าบ่น
กระเป๋าบาติ้งนั่นเปียกเหงือก
เออ
แล้วทำไมไม่ใส่รองเท้า
เออ เท้าก็ไม่อยากจะใส่
ใส่เท้าด้วย
เท้า เออ เท้าไหนอะ เออ
ฝ่าเท้าก่อน
นอน อยู่ไหน เออเหรอ มันทำอะไรอยู่
ไปใส่เท้าไปไปใส่เท้า
เออ มันทำอะไรอยู่ลูก เออ มันเดิน โอ้ หนอนมันเดิน หนอนไม่เดินไปไหนหนอน อืม เออ
ไปใส่เท้าไป
หนอนจะเดินไปไหนหนอน พี่ยูโรถามหนอนจะเดินไปไหน เออ โอ้ โอ้ เอาเหรอ เออ เข้าใจตรงกันนะ ฟังออกไม่ออกก็ต้องฟังเข้าใจตรงกันเนาะ โอ้ รถ รถพี่ยูโรเยอะจัง
ที่บ้านเลงย้อยเนาะงัดตรี
เออ งั้น ไอตัว ไอตัวนั้นก็เล่นดูดูมือเล็กๆเขาที่เขี่ยดิน เอาดูดู หายา เออ เล่น ขี่ดิ ขี่ไป อ๋อ
อาบน้ำแต่งตัวอย่าง
เอา
นั่งประเลย
เอา ไป เอาให้แม่ทำให้ที่ทำยังไง ยายทำไม่เป็น กอกิวิติบ เออ แบบไหน มันวิ่งแบบไหนดูสิ
กินคุยจับ ชีเจง ไหนมานี่
เออดูสิ
ออก ออกออก ไปแล้ว
โอ้ เออ เดี๋ยวหัวทิ่มนะครับ
เบาใส่รองเท้าด้วย
ไอ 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 ไอคันนี้แหละ พาลงตมมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เฉาะเลย
เออ น่ะ ตมอยู่นู่นน่ะ หน้าคอกวัวน่ะน่ะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก็ลงตมอีกนะ มีตมป่ะ โอ้ย หนูไม่ใส่รองเท้าก่อนดิลูก เท้าก่อนแล้วเดี๋ยวหนอนจับเร็ว เออ เร็ว หนอนเดินไปไหนแล้วหนอนน่ะ หนอนไปหมดแล้วหนอนน่ะ เออ หนอน เออ ใส่รองเท้าก่อนมันร้อน เร็ว พี่ยูโรไม่ใส่รองเท้าก่อน
พี่โรเห็นน้องซิงมันเล่นไหมนี่ เนี่ย ดูเลยเลยไปละ
เอารองเท้าใส่ก่อนรองเท้าหนูอยู่ไหน ไหน เออ
นู่นก็ไปเอามาใส่เลย
เออ
ไหนนู่น
ไหนอย่างเดียว
อ่ะเท้าอยู่นู่นอ่ะ เท้านั้นมันหายข้างนึง วิบัติวิบัติวิบัติอยู่ตุโรนน้องนุ่งเคยจนที่วางรองเท้าอันนาอยู่
ทีม
ไหนดิ
ฮะ ถามยายแตนดิ ถามดูที่ยายแตนเห็นไหม แตน
ไม่รู้ไม่รู้
ถามแตนดิ
เท้าอยู่นู่น
เท้าอ่ะถามดู โอ้กินเออเออ ลุงเจิดจอบอยู่ไหน ฮะ จอบอยู่ไหนจอบ จะเอาจอบเดี๋ยวเย็นนี้จะยืมจอบไปทำสวนผัก ถามยายแตนถามอะไรยายยายไม่รู้เรื่อง
รถวิบัติคาวิบัติบุตรีกดา อาโร
บัตรอีนะ
บัตรนมทีกดา เจ็บ โรนมกลางเกเตียง
เออ ไม่มีใส่อย่างอื่นมาใส่แบบตัวอื่นมา ไอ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 ติม ติมเอ้ยจะเอ๊ะ
แต่อันอื่นว่า สามเมนว่า
มันมันหายมันหาย
ติมเอ้ยยิ้มเลยเลย
สามเมนอยู่กรม
ติมเอ้ยดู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 
นุกแน่โร
ดูดูเล่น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 ดินชอบ
โรแน่
ชอบจังเลย ดูมือน้อยๆเขาถูกปัดไปปัดมาดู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  ติม ไอติมจ๋า
โอ้ยมันกรมเตียงข้างนอก
กรมเตียงเบอร์เพชรไปเนื้อนุ่มเป็นรองเท้า
ไอติมจ๋า
มันเป็นเรื่องเรื่องนู่นบัตรเท่าไหร่ตัวบัตรทาง
ไม่ต้องหามันหายแล้วหายแล้วไม่ต้องเอา มันหาย นู่นนู่นไปเอารองเท้าสีแดงนู่นไป ไปเอารองเท้าสีแดงไป
ไม่เอาก็ไม่ต้องเอา
ไม่ต้องเอา
ต้องใส่
ต้องใส่หรอกต้องใส่
ร้องเอารองเท้า มันไม่ต้องใส่หรอกถ้าอย่างนั้นทัดเรื่องมากอ่ะ เออ
ร้อนเรา
เรื่องมากแล้วก็ไม่ต้องใส่มาเล่นเลยมา ไม่เอา
ต้องเอาต้องเอา
ไม่เอาแล้ว อืมเรื่องมากแล้วไม่เอาแล้ว เออ เนี่ย ดูตัวเล็กดีกว่า คนดื้อ มานี่เลยมา
กินอะไร เราไม่เคยเต็มจริง
ไม่ต้องใส่มัน
นี่ไปเลยไปไป
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปโยนกินต่อไป
จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มเว้ยจิ้มจิ้ม ยึงมันเด้งทานแม่คายเนี่ยมันตรูดคลังไงนะ อันนี้ตัวตลาดเอาตัวร้านค้าร้านโอ้ยก็ ใหญ่เนี่ยก็ถ้าแต่ ก็แต่ติ้งอย่างนี้ติ้งอย่างนู้นตัวแม่นะมันเด้งจะเกิดมันตรูดคลังแค่นะ
เย้ไอ้นี่ซิมอย่าทำเสียงดังน้องมันจะตื่น
เยี่ยนตัวแต่เองนะเนี่ย เนี่ยมาเล่นรถนี่มา มาเล่นรถนี่มา เดี๋ยวเขาจะมาเอารถทิ้งแล้วน่ะเร็วๆ งอแงเดี๋ยวเขาเอารถทิ้งแล้วน่ะน่ะ แมคโคร แมคโจมาเอารถมันเร็วแมคโจ
กูมันเอาคนเดียว
โคยโคมาเอารถมาเร็ว
รถสีแดง
โค โคมาเอารถมาเร็วเออเออ เออเออ เออ เอาทิ้งไปเลย ไม่มีคู่ เท้า อืม เท้าขาดคู่ อืม โอ้ย โอ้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  เอ๊ะเอ๊ะขำขำขำ ขำขำขำ โอ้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 ขำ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  ชอบใจชอบใจ ชอบใจชอบใจชอบใจ โอ้ขำขำขำมากมายโอ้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  โอ้โอ้ขำขำขำ โอ้โอ้ถูกใจโอ้ถูกใจโอ้ ขี่ดีๆ เออ ขี่ให้ยายดูดีๆดิขี่ดีๆดิ โอ้โอ้ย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  น่ะ มันเงยอีกแล้วนั่นน่ะ รถมันเงยอีกแล้ว นั่นนั่น เออเออ งัดออกมา มายายจะงัดลงให้มา ขี่ดีๆขี่ดีๆ อืม เออเออ เออเออรถ ไปขี่ดีๆ เอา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 คนอ่ะ เอาเอาเอารถทับคนเอา เออเออ อืม อืม
สรุปลูกก้นหรือว่านอนไม่หลับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
See you date.
โอเค คลิปนี้ยายเพ็ญขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า